ข่าวประจำแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ สิบห้า พฤษภาคม โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเย็นนี้ขอเสนอ คีนไม่มองพิกฟอร์ดเป็นผู้รักษาประตูชั้นนำหรอนะ โดยทางบรอยคีนอดีตกองกลางของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะฮะไม่ได้มองจอร์แดนพิกฟอร์ดนายทวารมือหนึ่งของทางเอเวอร์ตันมาเป็นผู้รักษาประตูฝีมือดี หรือเป็นแข้งชั้นนำแต่อย่างใด ซึ่งทอฟฟี่ถูกทางแมนเชสเตอร์ซิตี้บุกมาถล่มถึงกูดิสันพาร์คไป ศูนย์ต่อสาม ในเกมพรีเมียร์ลีกเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาจาก สอง ประตูของอีคายกูโดกัน และก็ทางเออร์ลิงบอลฮาแลนด์ทำให้ทีมยังมีอยู่ทั้งหมด สามสิบสอง แต้มเท่านั้นนำหน้าทางบรีดที่อยู่ในโซนแดงแค่คะแนนเดียว ในขณะที่เหลือเพียงแค่ สอง เกมสุดท้ายของฤดูกาลนี้ โดยก่อนหน้านี้มีข่าวลือนะว่าพิกฟอร์ดอาจจะได้ย้ายทีมหากว่าท้ายที่สุดแล้วสโมสรต้องตกไปเล่นในแชมเปี้ยนชิพ ในขณะที่ปีศาจแดงเองก็กำลังมองหาผู้รักษาประตู คนใหม่ที่มีข่าวพัวพันกันอยู่ แต่คีนไม่ได้มองว่าพิกฟอร์ดเป็นนายทวารชั้นนำอะไรมากมาย ซึ่งพิกฟอร์ดตำแหน่งผู้รักษาประตูคุณพระช่วย เขาดูตัวเล็กลงจากตำแหน่งนั้นเลยนะ ไม่มีการสปริงตัว เขาไม่ใช่คนที่ฝากความหวังไว้ได้ ไมก้าคือริชาร์ดนะฮะ ไมก้าริชาร์ดเนี่ยได้บอกก่อนเกมนะว่าเขานั้นคือผู้รักษาประตูระดับท็อป แต่เขาไม่ใช่ในขณะนี้สำหรับ สอง เกมสุดท้าย เอเวอร์ตันจะไปเยือนวูฟแฮมตันในวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม และเล่นในบ้านกับทางบอร์นมัธในวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมกันต่อไปนะผมเป็นแต่ว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าอนาคตจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวจอมากันดีครับ เปแอสเชหาทางปล่อยแวร์รัตติในช่วงซัมเมอร์นี้ แมนยูสนใจไหม โดยทางปารีสแซงต์แชร์แมงพร้อมที่จะปล่อยมาโก้แวร์รัตติกองกลางออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ เนื่องจากมองว่ารับค่าจ้างสูงเกินไป และตอนนี้น้ำหนักตัวก็สูงเกินไปด้วย ซึ่งงานนี้มิดฟิลด์ทีมชาติอิตาลีที่ยังไม่เคยแม้แต่จะเล่นในชั้นการโซ่เซเรียอาอิตาลีอยู่กับทางเปแอสเชมาตั้งแต่ปี สองพันสิบสอง แม้จะเป็นหนึ่งในนักเตะอาวุโสของทีม แต่ช่วงซีซั่นนี้ถือเป็นปีที่น่าผิดหวังสำหรับทางเจ้าตัวโดยลงเล่นไปแล้วทั้งสิ้น สามสิบสาม เกมในทุกรายการ แต่ทำประตูไม่ได้แม้แต่ลูกเดียว ซึ่งจากข้อมูลของทางเลอปาริเซียงนะฮะ รายงานข่าวได้ว่ามีเหตุผลหลายประการที่ทำให้เปแอสเชหมดความอดทนกับทางวารัตติ โดยอย่างแรกเลยก็คือเรื่องของผลงานในสนามที่ฤดูกาลนี้มีแค่แอสซิสต์ แอสซิสต์เดียวเท่านั้น อีกประการก็คือวินัยนอกสนาม โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อพูดถึงเรื่องของน้ำหนักตัว นับตั้งแต่ช่วงฟุตบอลโลกที่เบรกพักไปแวรัตติคนนี้กลับมาพร้อมกับน้ำหนักตัวที่มากยิ่งขึ้น จนเกินเกณฑ์อย่างเห็นได้ชัดเจน นั่นเป็นสิ่งที่ยอมรับไม่ได้เนื่องจากเจ้าตัวนั้นเพิ่งจะสัญญาใหม่ไปเมื่อปลายปีที่แล้ว พร้อมรับค่าเหนื่อยระดับ หนึ่ง ล้านยูโรต่อเดือน ทำให้สโมสรตั้งใจที่จะปล่อยตัวเขาออกไปหลังจากฤดูกาลนี้ปัจจุบันแวรัตตินั้นมีสัญญากับทีมจนถึงปี สองพันยี่สิบหก โดยลงเล่นให้กับทางสโมสรไปมากถึง สี่ร้อยสิบสาม นัด ทำไปทั้งหมด สิบเอ็ด ประตู กับอีก หกสิบเอ็ด แอสซิสต์ในครั้งนี้ อ่านะผมเป็นว่างานนี้ก็ไม่รู้ว่าแมนยูอาจจะมีโอกาสก็เป็นได้ ก็ลองดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันดีครับ เผยจำนวนค่าจ้างกรีนวูดหากอยู่แมนยูจนครบสัญญาในครั้งนี้ โดยการนี้นะผมทางบริษัทกรีนวูดจะรับค่าจ้างเพิ่มอีก แปด ล้านปอนด์จากทางแมนยูหากเขายังคงอยู่ที่สโมสรครบสัญญาจนถึงปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่งกรีนวูดคนนี้เซ็นสัญญามา สี่ ปีครึ่งเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด หลังจากขึ้นมาจากทีมชุดใหญ่ภายใต้การคุมทีมของโอเรกุนนาร์โซชา โดยหัวชาวอังกฤษคนนี้นะฮะลงเล่นกับทางแมนยูครั้งล่าสุดในช่วงเดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบสอง ก่อนที่สโมสรจะสั่งแบนแบบไร้กำหนดหลังจากถูกจับกุมในข้อหาข่มขืนและทำร้ายร่างกายโดยข้อหากล่าวหานี้ของดาวเตะเวชเวรายนี้ถูกยกเลิกในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาแต่สโมสรยังคงดำเนินการสอบสวนภายในที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ต่อไปในส่วนของช่วงเวลานี้กรีนวูดเนี่ยไม่ได้รับอนุญาตให้กลับไปฝึกซ้อมที่สโมสรแต่ยังคงได้รับความเสียหาย เจ็ดหมื่นห้าพัน ปอนด์ต่อสัปดาห์กันต่อไปในครั้งนี้ซึ่งกรีนวูดมีอิสระที่จะกลับมาเล่นฟุตบอลได้ตั้งแต่ข้อกล่าวหาที่ฟ้องเขาถูกยกเลิกไปแต่ก็มีการรายงานข่าวแต่ว่าผู้เล่นเนี่ยได้แจ้งกับคนใกล้ชิดแล้วนะว่าเขาคงจะไม่ได้เล่นให้กับแมนยูอีกต่อไปเป็นที่เชื่อกันว่าแมนยูยินดีที่จะส่งกองหน้ารายนี้ออกไปแบบยืมตัวและก็มีหลายสโมสรในยุโรปให้ความสนใจโดยเฉพาะจูเวนตุสและก็เอซีมิลานที่มองเห็นคุณภาพของแข้งรายนี้ในครั้งนี้ อ่าแต่ผมเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวจอบมากันดีครับ ทิมเบอร์เผย สาม เงื่อนไขการย้ายทีมหลังตกเป็นเป้าหมายใหม่ของลิเวอร์พูลกับทางแมนยูในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยทางยูเรียนทิมเบอร์กองหลังของอาแจ็คอาร์มสเตอร์ดัมแข้งเป้าหมายของทางลิเวอร์พูลและก็แมนยูสองทีมดังในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษออกมาเปิดเผยได้ว่าเขานั้นมีความสนใจในการย้ายทีมในตลาดซัมเมอร์นี้แต่มีเงื่อนไขอยู่สามประการที่ตนต้องพิจารณาด้วยโดยเอริกเทนฮากนายใหญ่ปีศาจแดงพยายามอย่างยิ่งในการคว้าตัวแข้งไวส์เปรายนี้มาร่วมทีมเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาแต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จอย่างไรก็ตามพวกเขาก็พร้อมที่จะเดินหน้าต่อไปในช่วงตลาดซื้อขายที่กำลังจะมาถึงนี้ ทางด้านของลิเวอร์พูลเองก็มีข่าวกับทางทีมเบอร์ในช่วงหลังโดยว่าเขานั้นกำลังมองหาตัวแทนของเฟอร์จิล ฟานไดค์ในอนาคตขณะเดียวกันเจ้าตัวก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับอนาคตของตนเองแต่ว่าสำหรับผมแล้วมันก็เหมือนกับซัมเมอร์ที่แล้วถ้าผมบอกว่าผมอยากจะย้ายทีมต้องมีอะไรเข้ากันได้อยู่แล้วโดยสไตล์การเล่นเป็นสิ่งสำคัญนะโอกาสในการลงสนามการมีส่วนร่วมในการลุ้นแชมป์ก็เป็นสิ่งสำคัญผมอยากจะย้ายไปเล่นที่ไหนน่ะเหรอยังไม่ขอบอกในตอนนี้ นั่นคือเหตุผลที่ทำให้ผมกำลังทำเหมือนกับช่วงซีซั่นก่อนโอกาสมาแล้วมันสามารถเกิดขึ้นได้แต่ผมยังคงรู้สึกดีนะฮะกับที่นี่ผมยังคงเด็กและที่นี่ก็เหมาะกับผมทุกอย่างอยู่แล้วแต่ผมจะรอดูกันต่อไปทิมเบอร์ก็ได้กล่าวทิ้งท้ายเอาไว้ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันนะฮะทิมเบอร์จะมาแมนยูไหมหรือจะไปลิเวอร์พูลยังไม่มีใครรู้ เรามาดูข่าวจอมากันดีครับ เอาไปเลยจุกๆล็อกเป้าแล้วสี่จุดเสริมอย่างแน่นอนหากเซอร์จิมเทคโอเวอร์แมนยูได้สำเร็จในครั้งนี้ โดยสื่ออังกฤษเผยนะว่าแมนยูเตรียมจะเสริมทัพสี่จุดในช่วงซัมเมอร์นี้อย่างแน่นอนหากทางเซอร์จิมแรดคลิฟเข้ามาเป็นเจ้าของทีมคนใหม่เพื่อจะบรรลุเป้าหมายในการลุ้นแชมป์อย่างเต็มตัวในฤดูกาลหน้าโดยทางเซอร์จิมแรดคลิฟอภิมหาเศรษฐีของสหราชอาณาจักรขยับเข้าใกล้ที่จะเทคโอเวอร์สโมสรแมนยูหลังเข้าสู่การเจรจาขั้นสุดท้ายกับตระกูลเกลเซอร์และกำลังมีความเป็นไปได้เปรียบเหนือชิคยาซิมบินฮามัดอันชานีจากกาตาร์ที่ยื่นข้อเสนอเข้ามาเหมือนกันโดยก่อนหน้านี้มีข่าวนะว่าแบรดคลิฟเนี่ยให้ข้อเสนอมากที่สุดถึงขั้นที่ว่าอาจจะพุ่งไปแตะหลัก หกพัน ล้านปอนด์หรือประมาณ สองแสนห้าหมื่นสองพัน ล้านบาทและก็จะได้ถึงหุ้นราวประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนโจเอลแล้วก็อัฟรามสองพี่น้องเกลเซอร์จะยังได้ถือหุ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นข้อเสนอที่ถูกใจเศรษฐีอเมริกันเป็นอย่างมาก ขณะที่ทาง เอ็กซ์เพรส สื่ออังกฤษรายงานข่าวว่าแมนยูจะทำการเสริมทัพ สี่ ตำแหน่งก่อนเป็นอันดับแรกหากทางเซอร์จิมเข้ามาเป็นเจ้าของทีมคนใหม่เริ่มไปที่ผู้รักษาประตูโดยในเวลานี้แมนยูกำลังพยายามจับดาบิด เดคีอาในทวารชาวสเปนิชต่อสัญญาและคาดกันว่าจะคุยกันลงตัวโดยที่นักเตะจะยอมลดค่าเหนื่อยลงมาจากที่ปัจจุบันรับอยู่สัปดาห์ละ สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ปอนด์หรือประมาณ สิบห้าจุดเจ็ดห้า ล้านบาทแม้ว่าเดคีอายังคงอยู่เฝ้าเสาที่โอลด์แทฟฟอร์ดแต่ปีศาจแดงก็ยังต้องตั้งการโคคนใหม่เนื่องจากดีนฮันเดอร์สันคงจะย้ายออกไปเพราะไม่อยากจะนั่งสำรองหรือโดนส่งไปให้กับทีมอื่นยืมตัวไปใช้งาน ขณะที่แจ็คบัตแลนก็เตรียมกลับคริสตัลพาเลซหลังหมดสัญญายืมตัวส่วนทอมฮีตันก็มีอายุเยอะแล้วทำให้มีโอกาสจะซื้อโกคนใหม่เข้ามาอย่างแน่นอนในครั้งนี้ ต่อมาคนที่สองตำแหน่งแบ็คขวาแม้เวลานี้ปีศาจแดงมีดีโก้ดาโรดและก็อารอน วานบิสซาก้าประจำการตำแหน่งแบ็คขวาอยู่แล้วและทั้งคู่ทำผลงานพอใช้ได้ในฤดูกาลนี้แต่เอริกเทนฮากกุนซือชาวดัชยังต้องการเสริมทัพตำแหน่งนี้อยู่ดี ต่อมาข้อที่สามกองกลางก่อนหน้านี้แมนยูเคยให้ความสนใจจูดเบลลิงแฮมกองกลางดาวรุ่งทีมชาติอังกฤษแต่ตอนนี้เปลี่ยนเป้าหมายใหม่แล้วเพราะนักเตะตัดสินใจจะอำลาโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ไปเล่นกับทางเรอัลมาดริดแน่นอนอยู่แล้วโดยเป้าหมายที่ทางปีศาจแดงเล็งในเวลานี้ก็คือเดแคนไรท์กองกลางกัปตันทีมเวสต์แฮมที่ล่าสุดเดวิดมอยกุนซือขุนค้อนยอมรับนะว่านักเตะมีโอกาสที่จะย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ อย่างไรก็ตามคาดการณ์กันว่าค่าตัวของไบรท์นั้นจะสูงถึง หนึ่งร้อย ล้านปอนด์หรือประมาณ สี่พันสองร้อย ล้านบาทหลังมีหลายทีมยักษ์ใหญ่ให้ตามให้ความสนใจโดยนอกจากแมนยูแล้วก็ยังมีอาร์เซนอลกับทางเชลซีที่เล็งอยู่เหมือนกันในเวลานี้ และสุดท้ายข้อที่สี่นะฮะกองหน้าตัวเป้า โดยกองหน้าตัวเป้าเป็นตำแหน่งที่เทนฮากจะเสริมทัพมากที่สุดแล้วนับตั้งแต่ปล่อยคริสเตียโน โรนัลโดออกไปจากทางโรงละครแห่งความฝันเมื่อปลายปีที่แล้วโดยปีศาจแดงไปยืมบาเวกฮอสกองหน้าทีมชาติเนเธอร์แลนด์เข้ามาเสริมทัพแต่ก็ยังไม่ใช่คำตอบเพราะว่าดาวยิงร่างโยงนั้นไม่สามารถตอบโจทย์เรื่องการทำประตูแม้จะมีความทุ่มเทในการเล่นเป็นอย่างมากก็ตามทีเช่นเดียวกับทางอองโตนี่ มาร์ซิยานที่ทำได้ไม่ดีพอในเวลานี้ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเย็นครับขอบคุณทุกคนตามชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ